สังฆปูชามหาโภควโหติโลกนัตถัง รัตนตยังอภิปูชยามิสาธุอคีทานังภหุปุปังเจเนตตวาสีติกปฏิโย อภิรูโปมหาปัญโยทาเรโตปิตกตยังนิพพานปัจจโยโหตุอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ปริตวานเมตังสเมตาปทานตา อวิกิตจิตา ปริตังปนันโต สัพเพกาเมจรุเปกิริสิกรตเต จันทริเค วิมา เน ทิ เประเทจกาเมตลุวนาคังเน เทวทุมมิเข เต ภมมาจยันตุเทวาจรัตราวิสเม ยัคขคันธพนาคา เอทันตาสันติเกยังโมเนวราวัจนา สา ทโวเม โส นันโตพนโตเยเทวา สัทธาสมาคตา ดู ราเทพราเจ้าตั้งหลาย ภายถึงมีปัญญาอินทาธิราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกระทำโสรสา มาภูมิตุนลงญาณวิเศษหรือเดชใจแสงไปจันแจงเรื่องหุงรัศมีภูมิปันไปเดียกับทั้งอสุริตาตนมีรัศมี รังสีนาบ่หุงกุ เมือกมุงมุงเมืองตัวทิศาปสาท กากันท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มีท้าวทัตตารัฐาวิรุฬาวิรูปขาท้าวผู้วิรุฬาเจ้าอัญญายังโย ผู้สตาวรพระนาคลากันฟ้า กุมบันนังยังทวนไฟจะผูวิญญาณยังโย พญายมราชพอไผ่กดีนางธรณีแอบนางตัวตุกา ดาวลอยเมฆลา นักสาอยู่ในดวงตามนุษย์สุดแหล่งลาและเมืองคนทั้งวังมุนและยาตา ตามเกินทางและหินผาทั้งเขาหนาและเดียนกว้างตั้งแต่น้ำกว้างและวังนี้กับทั้งแม่ธรณีทุกเขต ขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันรักษาอยู่ในจันทบุรีศรีลันสร้างหลวงกว้างและหลวงอีไตลีที เหนือผาแดงผาลังกำไฟสายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตอันอยู่ในท้องเทพเขขานาคากับทั้งเทพดาเจ้าทั้งหลาย ไม้มีดนวาสั่งสองห้องสามอามสี่สี่อานาพุทธมนุษย์สา อุปันกันรับพยาอาหากเทพยุดาเจ้าทั้งหลาย อาณาสาอยู่ในพระธาตุพนมบรมเจดีย์สี่สถานหลวงเจ้า เป็นเขาเป็นประธานบัดนี้ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการกราบไหว้เทพยุดาเจ้าทั้งหลายทั้งมวลโยเข้าหลวงเปิดโลกธาตุจากกวังจงเสด็จลงมาส่องหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอจงองค์ประสิทธิพระพรชัย ให้แก่เจ้านาคพร้อมไปด้วยพ่อแม่เฒ่าแก่ ที่ได้มาทั้งหลายพวกนี้ก็การเถิดสาธุสาธุกุรุเทวตานังสักกัจจา อาราธนังกโลมิสาธุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ มาตาปิโต อุปัฏฐานังเอตัมมังคลมุตตมังเพิ่นว่า โก นเฮานี้ เกิดมา ต้องมีแม่คันบ่มีแม่แท้สังสิได้เกิดมา คุณเพิ่นมีนอลนฟ้านักเลินว่าผู้ผา บ่อาจเอาหยังมา สั่งสาเทียมใด ไผผู้ลืมคุณค่า มารดาพ่อกับแม่ ตกนรกเพียงแท้ข้าวหน้าว่าแน่นอน ได้รับความเดือดร้อนหอนเหตุบ่มีหาย ตกอบายเวจีแม่นบ่มีหยังแล้ว มันดาแก้วมีคุณอันนั้นเองบ่อาจนับอ่านถ้วนคุณแก้วอีแม่จี แม่นเสียว นอแผ่นฟ้า เป็นกระดาษห้องเขียน เอาภูเขาเป็นปากกา ขีดเขียนพระพุทธเจ้า เอานาทีจารณาสมุทร ความใหญ่ มาเป็นเมื่อขีดแตกพระพุทธเจ้า บ่พอ ผู้ แม่ไรกันดอกพระคุณพ่อก็คือกันเด้อ อาณา ตังสงไก่ นักก็ไหวพระคุณเจ้า หากประมาณบ่มีใด แนวใดๆบ่มีพรขอให้พวกพี่น้องประคองไว้อย่าลบกู ว่าเจ้านา เอ้ยตั้งแต่เมื่อเกิดพอ ตั้งแต่เมื่อเกิดพอละคุณแม่คอยดูแล คอยถนอมบุตรตาอยู่สุวรรณแหลงเสา นะคุณแม่คง คอยเฝ้า ถนอมเอาลูกซอยโอ้ ยคุณแม่เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนเอาได้ดอกใหญ่มา คุณแม่ของป้อนแต่ยังนอนอยู่ในหัวยังบ่เหตุใดให้เจ้าเยาหนู ผู้คุณแม่จบดอกว่าเกิด มือตาดูพ่อยิพีคุณแม่มีไรเอลจุงไว้บ่อยต่อ คุณแม่ออกดมแก้มเลี้ยงโดนยังอ่อนคุณแม่ยังเข้าโบกคุณพ่อจุกเข้าป้อนบัดยามหอนกะบะปี ว่าเจ้านา เอ้ยนอกจากนี้ นอกจากนี้ขี้เหี่ยวก็เจียวบายคำเอ้ยเหม็นปานใดกะคุ้มไฟ เสียถ้วยลูกยา คุณเมียอดสายา บุตรจนว่าใหญ่ คำเอ๋ยจนว่าได้ปากเว้าปากคุณเจ้าก็เราสอนเกลบ่เป็นแม่กะปอน นอนบ่ลาแม่กะกอเพียงจะนอนดอกไงกามาแล้วกะเล่าโต พ่อแม่สูจนว่าเฒ่าหาให้กินอยู่บ่สาวพ่อพระเจ้านั้นเป็นห่วงคำเอ๋ยลูกเป็นผัวเป็นพวงพ่อแม่เลี้ยงลำได้เสมอกันต่อเกินกา พ่อกับแม่กินข้าวมือละปานจำแก้วกับพุ้ยเกลือเหลือจากบุตรตาตอนอิ่มเต็มจังเล่นกาหาสตางให้บุตรใส่ หาอภัยลูกใจอยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจวัดมาหาสู่โมทนา อยากคิดเวียกดอกอยู่บ้านกับพระอาในทำนาอยากศึกษาเขียนมนเป็นสั้นโปรดดอกการค้า อยากศึกษาเรียนรู้อยากเป็นผู้เป็นแพทย์ใหญ่พ่อแม่ตาเมียไทยหาได้ผู้สู่แนว นักว่า เจ้านา บัว ในพ่อกับแม่จะนอนลาม จากพรรษาคือสิคอ แค่สีทองหกลางสิบาเกิดสู่ สวรรค์ดอกเดอ สัทธา เอ้ย โอ้ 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 นา วันเสียงเสียงเสียงเพลงบางพรบอกวันแห่งวิเศษ อันเดเลกันเอโชชัยตุภวังชัยมังคลาชัยมหามงคลปุลเป็นเอลแล้ว พาขวัญแก้วยุกโยมามีทั้งข่าวพญาเสนาและอามาตย์ ทั้งนักปราชญ์และผู้รู้ยิ่งทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองเจ้าแก่มาดังล้อมสาธุการบริวารไหลเหลือลังมาองนั่งอยู่สอนร้อนตาสอนไหลลา บ่พัดภาคไปไกลมาใจสวมเสินย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลแก่สารตุลาอ่างแผ่ความดีปา มีอยู่ทรงเป็นยอดผู้ความเพียรใจเสถียรนักวังเขา เขาได้ทำความพระพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็ข้ามเธอ วางสามโด ดือ คอยจะซื้อดอกวันทรงสีเจ้านาคมาเขา ซื้อดอกวันเจ้านาคเขามาหุบอาจารย์ในวันนี้บอกลามเธอ ว่ามาเยอะ วันดู เอ้ยเออน้องวันเจ้านาคเด้อ เออเราเริ่มวันลูกผู้ใด ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าไปอยู่ทางน้ำป่ากะไงมาเมื่อนี้วันนี้ ควันตั้งไปอยู่หน้าตามเล่ากะไงมาเมื่อนี้วันนี้ ควันเจ้าไปซุ้มสาวน้อยกะไงมาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันดู ควันเจ้าลงไปไกล เมืองไทยก็เห็นลานควันมูลูกมูเต้าให้มาเขาว่าสุขี ควันเจ้าเกินไปพ้นเมืองผู้สูญใส่ก่อนควันก็ก่อยและเจ้าเอานั่นบัดตาเขา ว่ามาเยอะ ควันเอ๋ย ซื้อเอาควันลาลาน้อยอ่อนกินแดงซื้อเอาควันลังแพงกระดวนมายาสา ซื้อ น้ำควันกะลา ควันตา อยู่ ควันจะมาพาปานนานแล้ว ให้ตา มา ให้ตา เด้อเด้อเด้อควันเอ้ยกันแม่ควันเจ้ามาเมื่อนี้ แดดเดือนสามสี่นับที่เจ้านี่แล้วควันเอ้ยกันแม่ควันเจ้ามาเมื่อนี้ แดดเดือนสี่สี่นับขาเจ้านี่แล้วควันเอ้ยกันแม่ควันเจ้ามาเมื่อนี้ เอิงปานใดดีโนจังสิหอดเดียนา เมษายนต้นปีใหม่ ฝนตกมาป่าใบขวัญเจ้า ให้ตา มา ตามมา เด้อเด้อขวัญเอ้ยให้ สามสิบขวัญกายมามวนเอาเก่าสิบขวัญกายมาอยู่เดือมาอยู่เฟือได้ทิ้งทั้งขวัญแท กายมาซุ้มแข อยู่ลีลาลีลาลีลาทั้งขวัญขากายมาซุ้มกายลีลาลีลาลีลาขวัญเที่ยวกลางคืนให้มาอยู่ มาอยู่เย็นเสาแก่มาอยู่แม่ตะลงยางมาอยู่เตียงเก่า ขวัญเก่า ให้ ตามมา ให้ตามมา เด้อเด้อขวัญเอ้ยมาหอดให้เจ้าอย่าสนกอกามาหอดนา เจ้าอย่าสนกอกเก่ามาหอดพุทธเก่าอย่าท่าเก่าไปสนลงได้ยินลมพัดกองอย่ากวายาเจ้าเดินเอ อย่าได้กวาดกุ้งผีมาอยู่ดงดอยไม่มาว่าใจกระตันสร้างมาทั้งของคนยา มาทั้งทางคนเที่ยวกินเก่าผีให้เจ้าหา เกี่ยวมาผีเจ้าไข่มาได้ต้องเป่าวางสาธุสา ธุสา ธุ มันให้เจ้ามัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่ามันเขากว่ามันให้เจ้ามันกว่าข้างหูตอดเตือนมันให้เจ้ามันกว่าแกงสางหูมันให้เจ้ามันกว่าปูนสางโลมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งยิ่งกว่าแผ่นดินลาดสูงเพียงอาจเจ้าสนิทใหญ่เพียงตอนความเจ้ายาได้หักใหญ่เพียงรักความเจ้ายาได้โคนได้บนมันต่อ อย่าได้มองสีเศร้าอย่าได้เผา เก่าเสียงสีขอให้ขวัญเจ้าหน้าพร้อมไปด้วยพ่อแม่เฒ่าแก่ ที่ได้มาเมื่อนี้ ขอให้สุขสวัสดีลำในธรรมเจ้าพ่อ ตกโลกเก่า เมื่อวานให้ทรงเย็นก่อนเด้อทานพระคุณ เดินสาธุโอมสักสื่อน้ำไหลเดินหล่นเหลือแผ่นธรณีมีแต่โลมาจักสานครไหลก็เกี่ยวมือขวาแต่คุ้มค่าไหลออกมาพอขาด เข้าอากาศผู้พนังปัญจมหานาทีการที่แห่งแม่น้ำไหลออกแรงและหลายชื่อว่าคุ้มค่าโยมนาเจรวดีมหิงสาสลผู้อครแก้วเงินข้ามแดระดาษลวดตัวปืนซื้อใส่งามไหลหลากมาเป็นดากีแจและมังกรสลอนั้นเป็นกิโยแห่งโมมันสาสังกาลาหอยสังมิมานาคาเกี่ยวอาศัยโมได้แล้วหากอยู่แต่เกาหลีนางอันนี้บอนโบคอนแห่งจัดเจือจัดงามดูใส่งามพิเศษกว่าที่จะพ้นสงเกตพญานีและจะพ้นสงข่าวพญาก็จะได้เป็นข่าวพญาจักรพรรดิราชก็จะกราบสงน้ำก็มีรัศมีงามเย็นยิ่งกว่ายางก่อนยิ่งกว่าเป็นมเหสีก็จะกราบเสนามนตรีลามาในสลาผู้ในเมืองพ้นยาเกขามดังสั่งสัตว์ท่านและสร้างอุโบสถให้ปรากฏไปดังพระคำชัยศรีและดาบนาแก้วเครื่องคุณและของแก้วแก้วมณีแดงบริสุทธิ์คอยเป็นเครื่องคุ้มทางศัตรูน้ำนี้ว่าเป็นน้ำสาดน้ำหลายน้ำนี้ได้มาแต่ปูพระเจ้าสองสีเยื่นพันปีให้มาอาบก็จะอาบที่พ้นให้มีอายุยืนได้ถึงห้อยก็จะอาบที่พ้นแต่ละน้อยให้ได้ไปขาดสร้างน้ำเกิดเหลือหลายว่าค่อยพ่อพันแม่ก็จะแผ่เมตตาปฏิสาคนใด คอยสำเร็จดังคำมาคำคณิงโอมสีสีโอมสองสองสวาโหนากัตยกปูตานังปะปะกานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะตวาเตสังอุปตเวนักกัตยกปูตานังปะปะกานิวารณาปริตัสสา นุภาเวนะตวาเตสังอุปัตเวสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกิติมหายโสสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังปสิทธิเตพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิกายสิทธิวาจาสิทธิมโนสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ